มารีวิวส่งท้ายตอนเย็นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของวันนี้นะครับก็ประมาณสัก เกือบจะสี่โมงเย็นแล้วพี่ต่ายก็เตรียมเจ้าคันนี้นะที่จะไปส่งที่สมุทรสาครเป็นของน้องปุ้ยนั่นเอง เอฟ ซี จากสมุทรสาครสมุทรสาครสมุทรสงครามสองสมุทรนี่แหละนะครับวันพรุ่งนี้พี่ต่ายต้องออกเดินทางประมาณสักตีห้านะ ก็รุ่นที่น้องปุ้ยเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะราคาขายเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทโอ้ราคาไม่แพงแล้วก็น่าใช้ด้วยเป็นสีดำนะครับถ้าขาวมุกจะเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision Bi แอล อี ดี มีไฟ Daylight มาให้นะครับแล้วก็ใช้หลอดโปรเจคเตอร์ในการส่องแสงให้เป็นเส้นตรงนั่นเองตัดมาด้านล่างนะเราก็จะเจอกับเจ้าตัวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสีสันสวยสดใสน่าใช้มากๆเลยทีเดียวไฟตัดหมอกมาพร้อมกับเบ้าไฟตัดหมอกใหม่นะแต่ว่าเราอย่าไปเปิดเล่นพร่ำเพรื่อนะเพราะว่าแสงสว่างเขาเยอะมากๆจะไปกวนคนอื่นเอารุ่นนี้เรียกได้ว่าหรูหรามากๆไม่ไม่แพ้ตัวอื่นเลยทีเดียวนะครับก็มาพร้อมกับกระจังหน้าสองชั้นแบบโครเมียมนั่นเองนั่นเองนะครับจะเป็นสีทูโทนก็ว่าได้นะนี่ก็จะมีเขี้ยวที่สั้นลงแล้วก็มีในส่วนของการเคลือบเคฟลามาให้ชุด ตัวหนังสือ Isuzu ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองสีนะครับดำก็ต้องบอกว่าเป็นดำดำเงามากๆคนที่ชอบสีดำนะครับจะเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงทีเดียวนะรุ่นนี้ระบบความปลอดภัยนะครับ เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันมีให้ครบเลยทีเดียวพร้อมกับด้านข้างนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Max Line Sport ขนาด สิบเจ็ด นิ้วชุดบันไดข้างตัวนี้ ก็น้องเหินนะครับช่างช่วยล้างขัดให้เงาวับเลยทีเดียวพรุ่งนี้นะครับหัวร้านจะลื่นไหมเนี่ยอ๋อตัว Max นะครับนี่เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะมาพร้อมกับเจ้าตัวยาง Bridgestone นะครับขัดเงาวับเลยทีเดียวนี่เบอร์ยางที่ใช้นะก็จะเป็นสองหกห้านี่ให้ดูสองห้าห้าตัวทีนะครับสองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ดนั่นเองก็เป็นยาง Bridgestone แบบไม่มียางใน Max ก็จะเป็นสีบรอนซ์รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวดิสเบรกขนาดใหญ่ทำงานพร้อมกับคาลิปเปอร์ลูกสูบคู่ตัวนี้นะระบบการสะเทือนของเขาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว coil spring นั่นเองด้านหน้าแล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของ Highlander นะก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองกระจกมองข้างของเขานะครับเป็นสีดำมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ตัวนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยใส่กันสาดเรียบร้อยจานรองมือเปิดนะครับเรียบร้อยพร้อมออกเลยทีเดียวกระบะ liner ก็เรียบร้อยนะโหแต่งได้สวยมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ หัวล้านเองนะครับสติกเกอร์แห่งความมงคลมีแล้วไม่จนมีแล้วรวยถามว่าคนขายรวยหรือยังยังเลยนะเจ้าตัวแม็กซ์ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับก็มาพร้อมกับแม็กซ์ขนาดสิบเจ็ดนิ้วนั่นเองนี่เบอร์ยางสองห้าห้า สองห้าห้า เจ็ดสิบไอ้สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็รถผ่านไปผ่านมาเราก็หวัดเสียวหวัดเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกเนาะก็ขออภัยนะครับอันนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวระบบกันสะเทือนด้านหลังที่เป็นเจ้าตัวแหนบเหนือเพลานั่นเองรุ่นนี้มาพร้อมกับไฟท้ายที่มีการรมดำมาให้ส่วนไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับก็เรียกได้ว่าตอนกลางคืนเนี่ยที่พี่ต่ายขับตามเนี่ยรู้เลยว่าเป็นไฟท้ายของเจ้า Isuzu D-Max โอ้ยแยงตากันจริงๆเลย <laughs> กันชนท้ายนะครับของเขาเนี่ยก็จะเป็นกันชนท้ายแบบ built-in นั่นเองอันนี้ก็ลูกค้าจ่ายเงินไว้แล้วนะครับตั้งแต่เขาเรียกว่าปลายเดือนที่แล้วนะถึงคิวได้ป้ายแดงพอดีพร้อมส่งนั่นเองนะ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวเขาเรียกว่า ชุดตกแต่งภายในเดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูเนาะ อ่ะมานะครับอันนี้ก็เราจะได้ดูรีวิวในขณะที่รถวิ่งผ่านไปผ่านมาด้วยนะถ่ายไปก็เสียวสันหลังไปนะครับเวลารถที่เข้าศูนย์มาก็จะเหยียบเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเราไปดูภายในกันบ้างว่าเขามีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันนะครับโอ้ภายในมันก็ไม่มีอะไรมันก็มีแค่แมสนี่แหละ <laughs> เอานี่ ก็ภายในของเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้นะครับเริ่มจากเจ้าตัว ประตูแผงประตูของเขาเนี่ยก็จะมีการบุนุ่มด้วยผ้ามาให้แล้วก็ยางปูพื้นนะก็จะเป็นยางปูพื้นแบบ built-in นะครับตัวนี้ก็ออกแบบสำหรับมันโดยเฉพาะแหละตัวเบาะผ้านะเบาะผ้าตัวนี้เป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง เลยนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้อดีของการใช้เบาะผ้านะพี่ต่ายก็อย่างที่แจ้งไปว่าโอ้โหมันการการใช้งานมันเนี่ยยาวนานมากๆนะนี่เอาลงเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เอาลงเนาะมันก็จะมองบังข้างหลังนะถ้าไม่มีคนนั่งก็เอาลงเถอะนะ หมอนรองศีรษะนะครับ ที่นั่งของผู้โดยสารตอนที่สองเนี่ย ก็มีมาให้ทั้งสามอันเลยนะแล้วก็ผ้าบุหลังคาเขาก็จะเป็นผ้าบุหลังคาที่เป็นสีเทานั่นเองตัวไฟส่องสว่างนะครับก็จะมีมาให้สองจุดก็คือตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าตัวเกรด แอล ดี เอ นะครับเป็นออโต้ก็จริงแต่ว่าเขาไม่มีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวชาร์จแบตเตอรี่นี่ยังมีมาให้เหมือนเดิมตัวนี้ช่องนะครับที่ไว้สำหรับเสียบเอกสารเห็นไหมพี่ต่ายมีเอกสารที่ต้องให้ลูกค้าเซ็นก็เอาเสียบไว้แบบนี้เลยเวลาที่เราเบรกมันก็ไม่กระจัดกระจายนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างแผงประตูด้านหน้าก็มีการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ตัวเบาะคู่หน้านะครับของเขาก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว เบาะที่เป็นทรงสปอร์ตอย่างยิ่งเลยด้านข้างจะมีปีกขนาดใหญ่นะครับแต่พี่ต่ายก็ต้องบอกไว้อย่างหนึ่งก่อนว่าเจ้าตัว แอล ดี เอ นะครับเบาะผ้าลายสปอร์ตแต่ว่าเขาไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยมันออกแบบให้รองรับสรีระของคนไทยแล้วก็หลายๆท่านนะครับในทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปรับสูงต่ำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับนั่งได้พอดีอยู่แล้วนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวเบาะด้านข้างของเขาแล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับเขาก็จะมีการเขาเรียกว่าเคลือบแว็กอย่างดีเลยนะน้องเหินจัดการให้อย่างดีเลยเงาวับระบบความบันเทิงเนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสแบบนี้ขนาดเจ็ดนิ้วมีกล้องมองหลังโอ้ยเอา <laughs> มีกล้องมองหลังมาให้แล้วก็ตัว แอร์นะครับออกแบบให้มีความหรูหราและที่สำคัญมันกรองพวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะตัวเกียร์ออกแบบให้มีความหรูหราไม่แพ้รุ่นอื่นเลยตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติพร้อมโหมดเลฟ Litronic นะครับคือมันสามารถเข้าเกียร์เสมือนเกียร์ธรรมดาได้นั่นเองแล้วก็พวงมาลัยออกแบบให้มีความสปอร์ตนะครับควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายมิหนำซ้ำมันยังมีเจ้าตัวฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้มาตรวัดแสดงสัญญาณไฟต่างๆนะครับเพื่อให้ข้อมูลกับผู้ขับขี่เนี่ยก็สามารถแสดงได้อย่างครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนในส่วนของเครื่องยนต์ของมันเนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เรียกได้ว่าโอ้โห คุ้มค่าในเรื่องของน้ำมันแพงด้วยนะช่วงนี้น้ำมันขึ้นน้ำมันดีเซลขึ้นนะ เติมเต็มถังใน สองพัน กว่าบาทแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเจ้าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เจ้าของเขานะก็สบายใจได้โหประหยัดน้ำมันมากเลยเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแล้วก็สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรโอ้โหเครื่องสวยมากวันนี้น้องเหินจัดให้นะครับเหินเอ้ย <laughs> โอ้ยเงาวับจริงๆเอาอันนี้ก็จะเป็น รถที่พี่ต่ายจะไปส่งมอบวันพรุ่งนี้นะครับก็ทาง เอฟ ซี น้องปุ้ยกับพี่ต่ายรีวิวรถหนูหน่อยนะก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สี่แล้วถึงมันจะเขาเรียกว่าจะยุ่งยังไงใน เอฟ ซี ขอมาก็จัดให้ได้อยู่แล้วเอาเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งนะแต่ฉันจะไปส่งแกกลับบ้านส่วนไปกับพี่บุญยังเขาส่วนบุญยังเนี่ยเขาทำถนนก็หม่อมมากเลยทีเดียวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าตีห้า